สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สนุกกันสองพ่อลูก ทิมพิธาพาลูกสาวน้องพิพิม บินเล่นหิมะที่ญี่ปุ่น หลังมีกระแสข่าวเตียงหักรักร้าว กลายเป็นประเด็นร้อนแรงไป เมื่อต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ทำให้นักธุรกิจหนุ่มคนดังหมื่นล้าน ทิมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ ต้องออกมายอมรับว่ามีปัญหากันจริง แต่ยังไม่ได้ถึงขั้นตอนการหย่าแต่อย่างใด ตามมาด้วยภรรยาสาว ต่ายชุติมาที่ออกมาบอกเช่นเดียวกันว่า ชีวิตคู่มีปัญหาไม่เข้าใจเกิดขึ้นพร้อมกับปฏิเสธข่าวลือว่าติดปาร์ตี้ จากข่าวรักร้าวดังกล่าว แฟนคลับต่างเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม พร้อมกับบอกอยากให้ทั้งคู่กลับมารักเป็นครอบครัวเหมือนเดิม และจากการสังเกตแล้วทั้งคู่ไม่มีภาพและการทำกิจกรรมร่วมกันแบบครอบครัวมานานแล้ว ล่าสุด ทิมพิธาและน้องพิพิม ลูกสาวตัวน้อย เหินฟ้าไปพักผ่อนเล่นหิมะที่นิเซโกะ ฮอกไกโด ประเทศญี่ปุ่น งานนี้ชาวเน็ตขาเผือก ต่างเข้าไปส่องดูทริปหิมะที่ญี่ปุ่นนี้ว่ามีต่ายชุติมาไปด้วยหรือเปล่า ซึ่งคาดว่าเธอไม่ได้ไปด้วย มีเพียงพ่อทิมและลูกสาวเกี่ยวก้อยกันเที่ยวสองคน พร้อมกับบอกว่าหิมะครั้งแรก รถบัสติดพายุ วิ่งเข้าตึก ถึงโรงแรมกินโอนิกิริ แช่ออนเซ็นกับพ่อหลับ 14 ชั่วโมง บอกเลยว่าน่ารักมากๆ และเมื่อส่องจากภาพ group shot ที่มีครอบครัวของพลอยชิดจันทร์ร่วมทริปด้วย ก็มีเพียงทิมและน้องพิพิม สองพ่อลูกร่วมเฟรมอย่างสนุกสนาน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก .com อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น พร้อมทั้งกดติดตาม เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ